อืม มันหมูสามชั้นแซ่บค่ะ มีความหวานจากกุ้งแน่นิดนึงเข้ากันดีค่ะค่ะ อืม อืม มันเลิศ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พอกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะจะพาทุกคนมากินนี่ค่ะ เมี่ยงเมี่ยงอันเมี่ยงหมูสามชั้นค่ะนี่ค่ะหมูสามชั้นงามๆแล้วก็มีกุ้งน้ำนะคะนี่ค่ะแล้วก็น้ำจิ้มของเฮาค่ะผักของเฮาก็สิมีผักกาดขาวผักสลัดผักชีแล้วก็ผักโหระพาค่ะก่อนจะไปกินเนาะค่ะเนาะคือเก่าค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ว่าสิเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจเพจแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องฝากลุงป้าน้าอาสุขุสุคนนะคะซอยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปข้างนู้นเลยนะคะเด้อมาค่ะมากินน้ำกันค่ะผุนเพิ่นอยากอากินบัดทีนี้ มาเด้อค่ะเด้อ กินเมี่ยงหมูสามชั้นน้ำกัน นี่ค่ะห่อสิ ใส่ละ ใส่แบบนี้ ใส่มือเนาะบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะกุ้ง แซ่บบ่ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปนี่ค่ะพี่น้องค่ะราดน้ำจิ้มโอ้ใส่นี่ก่อน ข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นบ่ เอาบ่ อู้ข้าวปุ้นเฮาเบิ่งค่ะใส่ข้าวปุ้นบ่ต้องใส่หลาย อืม แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ราดน้ำจิ้มเข้าไปค่ะ ช่ำๆราดอีกจักหน่อยนึง ห่อเลยค่ะแบบนี้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆน้ำกันค่ะอ้ออนี่ค่ะ โอ้คำใหญ่จ้ะ อืม คำใหญ่ค่ะ <laughs> ว่าจะยำหมด กินดีๆ <laughs> คำใหญ่ นี่ค่ะหมูสามชั้นงามๆเลย แล้วก็ห่อค่ะ ใส่กุ้ง นี่ค่ะใส่กุ้ง <laughs> ราดน้ำจิ้มคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ คำใหญ่ค่ะ อืม อืม มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าค่ะ นั่งซ้อมเบิ่งฝนอยู่ถ้าฝนเซาตก เกือบบ่ได้ถ่ายคลิปอีกคือเก่า แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> เปื้อนหมดกินกันแล้ว เพิ่งมาจากไปซื้อของอยู่อำเภอมาเฮ็ดกินนี่แหละค่ะ นั่งซ้อมเบิ่งฝน ฝนบ่เซา ใส่มือขออนุญาตใส่มือนะคะเด้อ ใส่จังซี่ค่ะ แล้วก็ใส่กุ้ง นี่ค่ะกุ้ง อืมข้าวปุ้นทำไมนี่ค่ะข้าวปุ้น ใส่โหระพานิดนึง ใส่ทุกอย่างค่ะ นี่ นี่คำใหญ่ๆตาสวดเลย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะอยากน้ำบ่ <laughs> มาได้ค่ะเด้อ ลมปากนะเออฝนตกค่ะฝนยังตกลิ้นอยู่ได้ตอนนี้ ลมปากไปเนาะ อืม มันหมูสามชั้นแซ่บค่ะ มีความหวานจากกุ้งแน่นิดนึงเข้ากันดีค่ะค่ะ กุ้งหมดแล้วค่ะเหลือแต่หมูบัดนี้ ฝนก็ตกลิ้น อาจจะมีแบบน้ำหยดลงมาเนี่ยนะคะเด้อ แต่กกมะม่วงคือเก่า ฝนยังตกลิ้น หมาก็อยากกินน้ำค่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ราดน้ำจิ้ม ช่ำๆ อืม ฝนก็พ่อฝน หมาเขานั่งเฝ้าค่ะ หมาก็อยากนั่ง อืมเราตอนใหญ่เลยมันเนี่ย นมได้ปะนะ นั่งกินแบบไม่ใส่ผักมา อืม มันหลด อืมเป็นเอออะไร อืม ไปใส่ ให้เพิ่นไปไล่มา เพิ่นไปไล่มาค่ะ เผ็ดค่ะ น้ำจิ้มก็ไปซื้อเขามาเด้อค่ะเด้อซื้อมาแล้วก็มาตำอันพริกตำกระเทียมใส่มาปรุงมาปรุงใส่แน่ ตามรสชาติของเจ้าของค่ะ ตามความมักของเจ้าของ อืม อืม ห้ามเอิญมาไปน้ำ อืม กินเมนูนี่ น้ำหนักจะขึ้นบ่ ต้องกินดีๆแล้ว
อันเลงทีละ
ฝนเริ่มตกแห้งแล้วค่ะ เอาเนื้อปะ ฝนตกค่ะสิถ่ายคลิปก็ยากยากแต่ละมื้อแต่ละเว้นเดี๋ยวนี้ แล้วก็หนาว เมื่อคืนก็หนาวคักค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะเนาะคนเฮาร่างกายคนเฮามันก็ปรับยากตัวแบบนี้ปรับแบบ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวกลับไปกลับมา มันกินมันเลยเหมือน
อิ่ม
อิ่มเลยบ่ <laughs> อิ่มแล้วค่ะ จัดต่อเฮา บรรยากาศฝนรินบรรยากาศยามมื้อแลง คุณนะ ยังบอกว่าจงให้เพิ่นในเด้ออย่ากินหมดเด้อ ใส่โหระพาในนิดนึง เผ็ดค่ะ เผ็ดแต่ว่าแซ่บ ยากค่ะหมาเลี้ยงหมา หืมฝนไหม นิดเดียวค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนเพิ่นก็ตกละตกลิ้นเปียกมาแล้วตอนนี้มีแต่น้ำหยดมีมันสิมีน้ำหยดลงมาเนี่ยนะคะเด้อ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะฝนก็ตกแล้วจะไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของหนูเนี่ยนะคะเด้อขอบคุณค่ะ